สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะพี่น้อง เงิน นำมาซึ่งความชั่ว ทั้งปวง เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ เรามีเงิน เราก็หลง กับการมีเงินมีสมบัตินั้น ก็ นำมาซึ่งความชั่ว เพราะฉะนั้นแล้ว คนรวย ก็จึงมีกรรม มากกว่าคนจน ที่ไม่มีอะไรเลย ซึ่งพี่ก็เคยบอกไปแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่อย่างพี่ ก็มีพอกินพอใช้ ก็พอแล้วพี่น้อง ไม่ต้องไปหวังรวย เพราะว่าพอมีเงิน เราก็จะหลง ซึ่ง พี่ ก็เคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว จุดที่มีเงินเยอะ แต่ว่าพี่ ไม่ได้เอาเงินไปทำชั่ว แต่ว่าหลายคน โดยเฉพาะ นักการเมืองพี่น้อง เขาก็คิดว่า ชาตินี้เขารวยแล้วอยากจะรวยมากขึ้น แต่ปรากฏว่า รวยไปเท่าไหร่ เราก็ใช้เท่าที่พอใช้ ส่วนเกิน ก็ ไม่มีประโยชน์พี่น้อง มีแต่ว่า ก็คือ รู้ว่าเรามีนั่นแหละพี่น้อง ประโยชน์ก็มีแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น พอเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ มีกินเท่าที่ มี ตื่นเช้ามา มีข้าวกิน พอแล้วพี่น้อง อย่างพี่กินข้าวมื้อเดียว คือมื้อเช้า ก็ กินมานานแล้วพี่น้อง ร่างกายมันค่อยๆอยากอดอาหารเย็น ก็ เรียกว่ากินมื้อเช้ามื้อเดียว คือไม่กินมื้อเที่ยงด้วยพี่น้อง แล้วก็อยู่มันทั้งวันนะพี่น้อง สบายๆหรือต่อให้ไม่กินเลยพี่น้อง พี่ก็ยังอยู่ได้ เพราะว่า เคยมาแล้วพี่น้อง เด็กวัยรุ่นเนี่ยพี่น้อง คือพอไม่ได้กินข้าว สักประมาณ 10 โมง 11 โมง มือไม้ก็เริ่มสั่นนะพี่น้อง แต่พี่ ยังอยู่ได้ แล้วก็หันไปกินข้าว มื้อบ่ายแทน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า ร่างกายก็ปรับตัวได้ตลอดพี่น้องเอ๋ย ฉะนั้น เงินเนี่ย ที่จริงคำสอนพระพุทธองค์ท่านตรัสสอนว่าอามิสนำมาซึ่งมาร ฉะนั้น เมื่อเรามีเงิน เราก็หลงว่า ความมีเงินคือความสุข และ เราก็ติดในสุขนั้น จนกระทั่งไม่อยากตายพี่น้อง แต่เป็นไปไม่ได้ เพราะคนเรา ก็ต้องตายกันทุกคนพี่น้อง คนรวยพี่น้อง ยิ่งอายุยืน ก็ยิ่งสร้างบาปกรรม เอาไว้มาก แต่ คนที่อายุสั้น ก็โอกาสในการสร้างบาปกรรม ก็จะมีน้อยกว่า ฉะนั้น ความ หลงอยู่ในความรวยเนี่ย หรือว่าความหลงในชื่อเสียงพี่น้อง มันเป็นเพียงสิ่งสมมุติ และเป็นสิ่งที่มาเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป ก็คือ บุญกุศลที่เราได้สร้างนี่แหละพี่น้อง ก็เหมือนกับที่พี่ก็ บรรยายธรรม เกือบทุกวัน วันไหน ไม่มีเรื่องพี่ก็ นอนไปเฉยๆ แต่ พอวันไหนมีเรื่อง พี่ก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีทั้งสุขภาพ ธรรมะ และก็ เรื่องทั่วๆไป ที่ไม่เกี่ยว ฉะนั้น พี่ ก็เลยมีความเข้าใจนี่แหละพี่น้อง ก็เลยทำให้ไม่ทุกข์ คือ ไม่มีเงิน แล้ว เรา ก็เป็นทุกข์ นะพี่น้อง ก็ วันนี้ ก็สวัสดีครับพี่น้อง